กลุ่มที่หนึ่ง
คุณเกตคุณสุคุณบุษยาคุณสราวุธค่ะ
ด่วนค่ะ
ไปนะคะ กลุ่มที่สองนะคะคุณวันคุณ ตุ๋มคุณปุ๊กคุณปาหนันคุณเจนนะคะกลุ่มที่สองเตรียมตัวเลยนะคะ
ยืนข้างพี่กันอ่ะเลือกเลยใครมาถึงก่อนอยู่ข้างพี่กันเลย
เออ
ใครช้าอยู่ข้างหลัง
กลุ่มที่สามนะคะเป็น แม่ตุ๋ม
แม่ตุ่มแม่ตุ่ม
อันนี้กลุ่มที่หนึ่งหมดยัง หมดแล้วถ่ายเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้างั้น ไม่ผู้ชายเขามาด้วยกัน เดินอ๋อ
โอเค
กลุ่มที่สองเชิญเลยนะคะ
เดี๋ยวใครถ่ายเสร็จแล้วกลับที่เดิมนะคะเดี๋ยวขอภาพรวมเต็มๆอีกทีเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำกัน
ขอบคุณครับ
กลุ่มที่สองเชิญค่ะ
เสร็จแล้วกลับที่นะคะขอภาพรวมให้น้องนิดนึงเดี๋ยวไปออกช่อง7
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ขอบคุณมาก
กลุ่มที่สามเชิญเลยนะคะแม่ตุ่มคุณกิตคุณบอมคุณแอดนะคะเชิญค่ะ กลุ่มที่สี่นะคะ กลุ่มที่สี่คุณแหววคุณเอคุณนก คุณติ๊กนะคะเชิญค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
กลุ่มสามเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
กล้องไหนคะ
3ค่ะเสร็จแล้วกลับเข้าที่นะขอภาพสวยๆอีกหนึ่งภาพเท่านั้นแหละ กลุ่ม4ค่ะ
กลุ่มสี่เชิญค่ะกลุ่มที่ห้าเชิญนะคะคุณมิเชลนะคะ
มิเชล
คุณมิเชลและคณะนะคะ
ขนม
กลุ่มที่หกนะคะคุณแมวคุณไหมคุณเวียงคุณรัตนะคะ กลุ่มที่ห้าเชิญค่ะ คุณมิเชลค่ะ
เขาเลือกเรารับจากที่ไหน มากนะคะ
จำไม่ได้ เออ สามสี่ห้า
กลุ่มที่ 6 เชิญเลยค่ะ
กลุ่มที่หกค่ะ เอาเหม
ครับ มาครั้นี้คนหนึ่ง
กลุ่ม 7 เชิญเลยนะคะ คุณบุ๋มค่ะ คุณอี้ คุณผิง คุณแป้ง คุณนุชค่ะ
คุณ ผิงค่ะผิง คุณป้าผิงเชิญค่ะ
กลุ่มที่ 8 นะคะ คุณหญิง คุณ แอม
กลุ่มที่แปดค่ะ
คุณซัง คุณ ยุ้ย
ขอบคุณมากครับ
กลุ่มที่ 8 นะคะ เชิญค่ะ
คุณป้าผิงเชิญ
สวัสดีครับ
กลุ่มที่ 9 นะคะ กลุ่มคุณมนนะคะ กลุ่มที่ 10 กลุ่มคุณเจนนะคะ
ดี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  กันจริงนะเนี่ย เอาดีแล้วแต่
กลุ่มที่ 11 กลุ่มคุณอ้ำค่ะ
เจนมาตรงนี้เลย มารอตรงนี้ คุณอ้ำรอก่อน
เดี๋ยววิ่ง
คุณอ้ำต่อคุณเจน เจนมีสาม
กลุ่มคุณเจนมีแม่เจนมี ท่าน
สมัครกลับแล้วเหรอ
10 ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
กลุ่มที่ 11 กลุ่มคุณอ้ำ กลุ่มที่ 12 มาหรือยังคะ
ชอบหมดเลย
กลุ่ม 13 มาหรือยังคะ 13 มีคุณตั๊กคุณโบค่ะ
อยู่เฉย
ถ่ายเสร็จแล้วกลับเข้าที่นะ ขออีกรูปหนึ่ง
กินเยอะๆนะ
สวย
โอ้โหอีกแล้วเฮีย
13
อันนี้ได้ คุณหมีอย่าจ้องนะคะ
กลุ่มที่ 14 กลุ่มคุณโตโต้นะคะ 13 เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปผูก
กลุ่ม 14 นะคะ คุณโตโต้ คุณนก คุณพึ่ง คุณบุ้งแล้วก็ใหญ่น้อยนะคะ เชิญเลยนะคะ 14 กำลังจะเข้าค่ะ
นี่ใจร้ายอ่ะ
ต่อไป 15 นะคะ
เอาคุณยายคะ วิ่งค่ะวิ่ง
อีกคนหนึ่งอ๋ออีกแล้วถ่ายแล้วนี่อ๋อมันรูป
15 มาหรือยัง
มองกล้อง
15 คุณไมโล คุณการ คุณเกต 15 เชิญค่ะ
สวัสดีครับ แก้ไม่ต้องกลัวผม
เขาแข่งเขาแข่ง
16 คุณใหม่ คุณปูน คุณหวาน มาหรือยังคะ
ที่นะคะใครเสร็จแล้วนั่งที่นะ ขอสวยๆชูป้ายงาม
ครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไป 16 ค่ะ
ครับ
ต่อไป 17 นะคะ คุณนุก คุณเอ๋ คุณโก้นะคะ กลุ่ม 17 ค่ะ มี 4 ท่านนะคะ คุณอิ่มหรือคุณ เอก
ได้ครับ
กลุ่มที่ 18 เชิญนะคะ คุณซามา คุณเป้ คุณฝนนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญค่ะ 18 ค่ะ
รอช่างภาพแป๊บนึงค่ะ ช่างภาพบอกรอช่างภาพแป๊บนึง
อ้าว
เต็มเต็มแล้ว
แอนทางอีกแล้วอ่ะ
แต่ สามเหรอคะกลุ่มที่สามเหรอคะ
เข้าไปไหนอ่ะ
แบตหมดแบตหมด
เอาสามคนก่อน สามคนแล้วก็เข้าว่าไหนอ่ะ
ครบแล้วครบแล้ว
ต่อไป
ครบยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ได้ถ่าย
อ๋อช่างภาพนี่ไงสามคน เอาเท่าไหร่
ชี้ถ่ายยัง ชี้มา
ขอบคุณครับ
19 เชิญค่ะ 19 5 ท่านนะคะ
เดินดี
สวัสดีค่ะ ผมไม่ได้แล้วเหรอ ครับ
ต่อไปกลุ่มที่ 20 นะคะ
นะครับ
20 เชิญค่ะ
โอ้ว้าว แก้วใจดี แก้วใจดี มีก็ใจดี แก้วอยู่หัวหน่อย แก้วหัวหน่อย ขอบคุณครับ
ต่อไป 21 ค่ะ 21 เชิญค่ะ คุณตุ้มคุณออน คุณหมี คุณ พี่สุนีนะคะ เอาหัวค่ะ เชิญค่ะ
ๆจุ๋ม
พี่จุ๋ม
สุนีมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ๊ะเอ๊ะถือโทรศัพท์ให้พี่หน่อย
เออตัดงี้แบบก็ดีนะ
มันไม่พอดิ แนวนอนนะ มันไม่พอ เยอะเกิน เก่งมาก
เดี๋ยวเหลือสุดท้ายพิธีกรค่ะ
ขออนุญาต
ทีมพิธีกร
จับไปบ่อยดีกว่า
ให้หรือเปล่า
นั่งที่นะคะ เดี๋ยวรูปรวมอีกหนึ่งรูป
ตบมือ
ค่ะนี่นะ
โอ้โหโคตรแก่เลยนะ
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมอีกสักรูปหนึ่งนะ
นะคะ เดี๋ยวชูป้ายสูงๆนะ เวลาคลิปนะคะ